สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาย้อนดู Keyword Talk ในงานเลี้ยงคาลเพออนที่ตอนครั้งก่อนเนี่ยผมเคยพูดถึงแผนพัฒนาใช่ไหมครับ เป็น Roadmap เนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็น Keyword Talk ซึ่งเขาจะสรุปหัวข้อมาอีกทีนะครับ เกี่ยวกับ feedback ของนักผจญภัยที่ จี เอ็ม ได้รับฟังอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆเนี่ยมันก็โพสต์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราแล้วนะ แต่ว่าผมพลาดไปนะครับ <laughs> ก็เลยเพิ่งมาตอนนี้เนาะเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยแล้วกัน อย่างแรกเลยก็คือตัวละครใหม่นะครับโนวาอันนี้ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว ก็คงไม่ต้องอ่านอะไรมากนะครับ ข้ามไปเลย เลื่อนลงมาต่อเนี่ยก็จะมีพูดถึงเรื่องราวของโนวานิดหน่อยด้วยนะครับ เป็นสายเลือดสุดท้ายของราชวงศ์เซริกที่ปกครองทวีปก่อนที่จะมีการก่อตั้งสาธารณรัฐคาลเพออนในปัจจุบัน เป็นลูกสาวลับของกษัตริย์ดาฮาร์ดเซริก และเป็นพี่น้องของกายเซริกที่ถูกวางยาพิษนะครับ และเลโอนาร์โดเซริกที่เคยไปโอเบียด้วย หวังว่าทุกท่านจะตั้งตารอการติดตามต่อไปนะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับโนวานะครับ คือกายเซริกเนี่ยผม spoil ไปนิดนึงเลยว่าเดี๋ยวคลิปเกี่ยวกับเนื้อเรื่องคุณจะได้รู้จักคนคนนี้มากขึ้นครับ ต่อมาความสมดุลของตัวละครนะครับเขาก็พูดถึงว่าเออเราได้ปรับสมดุลไปแล้วนะช่วงครึ่งปีหลัง หกสาม เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตอนต้นปี หกสาม ก็การสืบทอดพลังมันจะค่อนข้างเด่นกว่าปลุกพลังมากๆในครึ่งปีหลังที่มีการปรับเนี่ยอัตราการเลือกตัวละครสืบทอดพลังและปลุกพลังก็ถือว่าค่อนข้างสมดุลขึ้นมากนะแต่ว่าก็ยังคงมีช่องโหว่นะครับว่าสืบทอดพลังมันเก่งกว่าอยู่ดีมันเล่นง่ายกว่าอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าทิศทางหลักๆที่ตั้งใจจะพัฒนาเนี่ยก็คือเพิ่มทักษะสำหรับการปลุกพลังโดยเฉพาะนะครับทีละหนึ่งทักษะไปเรื่อยๆเนาะซึ่งตอนนี้ก็คงต้องรอดูไปแล้วกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งบางเรื่องก็มี keyword ที่เกี่ยวข้องกับความสูงต่างกันเข้ามาด้วยครับเขาก็บอกว่าตรงนี้แก้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตทางเซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ เนื่องจากว่าพอดีมันต้องเปลี่ยนโครงสร้างของ action ก็เลยใช้เวลานานนิดหน่อย แล้วก็มีการแก้ปัญหานู่นนี่ด้วยนะครับ อย่างการสะดุ้งเวลาขี่ม้า หรือว่าการที่ พี ซี สเปคต่ำเราต้องปรับต่ำที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงจะสู้กับคนอื่นได้โดยไม่ lag นะครับ ลงมาต่อในส่วนของเรื่องราวนะครับ เขาบอกว่าในขณะที่เล่นเกม <laughs> เราก็กำลังทำการวิจัยและพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถผสมผสานเข้ากับโลกทัศน์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ เขาจะพยายามมองหาจุดปรับปรุงการเล่นที่ว่าเราเอาแต่กดตัว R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  อย่างเดียวเพื่อให้มันเสร็จ quest แล้วก็จบไวๆอะนะ เขาก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวผ่านทิศทางต่างๆมากขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้ทำ quest ก็ตามนะครับ ให้ เอ็น พี ซี มีความกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น หรือว่าทำการพากย์เล่าเรื่องราวเมื่อดำเนิน quest ต่างๆ ซึ่งผมอยากรู้มากเลยถ้าพากย์จะเป็นยังไง ถ้าพากย์อย่างเกนชินได้นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ น่าติดตามเหมือนกันนะครับ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ากำลังค้นคว้าหาสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นสามารถดื่มด่ำกับเรื่องราวได้อย่างเต็มที่นะครับ โดยไม่ต้องมีส่วนร่วมกับนักผจญภัยท่านอื่นๆด้วย หากสำเร็จเนี่ยก็น่าจะมีชื่อเรียกระบบนี้ว่าระบบการบรรยายอิสระนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังต้องใช้เวลาอีกนานเลยกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็เลยบอกไม่ได้นะว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกัน แต่ว่ารายละเอียดก็จะมาเรื่อยๆนะครับ เนื้อหา พี วี พี อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นเนื้อหาที่เขาจะให้ความสนใจที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ ตามที่พูดไปในโรดแมปอะนะ พอย้อนดูเนี่ยเขาก็บอกว่าคอนเทนต์ พี วี พี ส่วนมากเหมือนเขาแบบระมัดระวังเกินไป คือไม่กล้าปล่อยอะไรใหม่ๆนะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาดำเนินการอัปเดตเกี่ยวกับการปรับปรุงสงครามฐาน สงครามครอบครอง แล้วก็ป้อมกิ่งไม้หนามนั่นเอง ในอนาคตก็คงตั้งใจมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหา พี วี พี ให้มันดีกว่านี้เนาะ ต่อไปนะครับซีซั่นตามที่พูดไปในช่วง roadmap ครึ่งปี หกสี่ เนี่ยจะมีการเปิดตัวโนวาพร้อมกับการเริ่มต้นซีซั่นฤดูหนาว ซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วเนาะสองสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นฤดูหนาวนี้ก็คือคอนเทนต์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ แล้วก็ความมั่นคงของ Black Desert หลังจบการศึกษาไปแล้ว แล้วก็มีข้อมูลที่ได้ลองวิเคราะห์มาอย่างต่อเนื่องแล้วด้วย พบว่าเหล่านักผจญภัยจำนวนมากที่เล่นซีซั่นไปได้สักพักเนี่ยสนุกสนานอย่างมากเลย แต่ว่าพอจบการศึกษาเซิร์ฟซีซั่นแล้วพอข้ามไปเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยนี่จะต้องทำยังไงต่อ ซึ่งจริงๆก็เป็นความรู้สึกที่ผมก็รู้สึกเหมือนกันนะ ก็รู้สึกเคว้งคว้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นในครั้งเนี้ยเขาก็บอกว่าเพื่อที่ทุกท่านจะได้รู้สึกอุ่นใจกันมากขึ้น เขาก็จะมีแผนที่จะมอบสิทธิประโยชน์หลายๆสิ่งไว้เป็นสิทธิพิเศษแล้ว อยากให้ช่วยตั้งตารอกันเยอะๆนะครับ คอนเทนต์ร่วมมือ ดันเจียนใหม่ อาทูรักซิออน ที่พูดถึงในโรดแมปไป เขากำลังเตรียมที่จะให้ทุกท่านได้สัมผัสกับการเล่นที่ต้องร่วมมือกับเพื่อนๆแบบจริงๆจังๆนะ โดยเฉพาะบอสของดันเจียนนี้เนี่ยจะมีแผนให้เลือกวิธีการต่อสู้ด้วย มากกว่าจะไปแบ่งหน้าที่สาย tank heal damage อะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้ก็มีความเห็นเกี่ยวกับการทำกิจกรรมเป็นกิลด์ค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็จะนำไปพิจารณาดูด้วยละกันว่าจะหากิจกรรมที่สมาชิกกิลด์สามารถทำร่วมกันได้มามากขึ้นยังไงก็ตามรอดูกัน การปรับปรุงเนื้อหาเดิมนะครับ การอัปเดตปัจจุบันที่เขากำลังเน้นก็คือการปรับเปลี่ยนการค้านะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้ระบบใหม่การค้าแบบใหม่ Trade Run เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผย ดังนั้นก็คงต้องรอไปก่อนนะครับ อาจจะเป็นครึ่งหลังปี หกสี่ เลย และในปี หกสี่ เนี่ยเขาก็พยายามจะตรวจสอบเกี่ยวกับของรางวัลจากคอนเทนต์ที่มีอยู่อยู่แล้วนะ ตามความเห็นที่มีคนส่งเข้าไปนะครับ บางคอนเทนต์อาจจะมามัดรวมกันให้ได้ของรางวัลเหมือนๆกันนะนะ อย่างรอยร้าวแห่งยามาร แท่นบูชาแห่งการฝึกฝน แล้วก็แท่นบูชาแห่งเลือด ให้เป็นคอนเทนต์ร่วมมือกันเพียงอันเดียวเลยนะครับ แล้วก็มอบของรางวัลที่เหมือนกันด้วย จะได้เป็นแนวทางให้เลือกได้ว่า เอ้ย อยากเล่นอันไหนก็เลือกทำอันนั้นก็พออันเดียวไม่ต้องทำทุกอันนะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของเกาะพาพุอาคินีนะครับ ที่จะไปถึงแล้วเป็นเหมือน เกาะกิจกรรมนะซึ่งผมไม่ได้ไปเหมือนกันไม่รู้เป็นยังไงนะครับก็เขาบอกว่าพยายามจะให้มันเป็นเกาะที่แบบให้นักผจญภัยไปเป็นครั้งคราวแวะเข้ามาพักผ่อนนิดหน่อยอะไรเงี้ยดังนั้นในแง่ของรางวัลก็อาจจะยังไม่พอเขาก็จะดูต่อไปว่าจะเอายังไงต่อนะครับเขาจะพยายามเพิ่มของเล่นที่มีเสน่ห์ไปตอบแทนนักผจญภัยที่มอบความรักให้กับเกาะแห่งนี้นะก็คิดว่าคงมีหลายคนที่ชอบไอเทมแปลงร่างเป็นปูกระดองหินหรือว่าผีฟักทองอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าตั้งใจอยากจะทำไอเทมแปลงร่างแบบนี้ออกมาอีกนะครับก็รอดูแล้วกันคราวหน้า <laughs> อาจจะได้แปลงเป็นตัวอะไรแปลกๆอีกก็ได้นะการดำรงชีวิตอันนี้ก็พูดถึงเนื้อหาที่พูดไปเมื่อกี้นั่นแหละว่าเขาอยากจะกระตุ้นเนื้อหาเกี่ยวกับการค้าให้มากขึ้นนะครับเทรดรันเนี่ยแต่ว่าไม่ได้จะปรับปรุงเรื่องของผลกำไรนะเขาจะปรับปรุงเกี่ยวกับคอนเทนต์การค้าให้เป็นคอนเทนต์ที่ลึกยิ่งขึ้นนะครับซึ่งถ้าพูดถึงแนวคิดในปัจจุบันก็นักผจญภัยอาจจะสามารถไปสังกัดอยู่ในกลุ่มการค้าเซียนหรือว่ากลุ่มการค้าเชนแล้วก็ทำการแข่งขันกันเป้าหมายนี้เขาก็ตั้งไว้ในช่วงครึ่งปีหลังของปีหกสี่นะครับยังเป็นอยู่ในขั้นต้นของการคิดค้นอยู่เลยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังด้วยแล้วตรงนี้ก็มีทิ้งท้ายไว้ว่าหนึ่งในคติของการพัฒนา Black Desert ก็คือทำให้นักผจญภัยรู้สึกสนุกและไม่ผิดหวังไม่ว่าจะเลือกเล่นเนื้อหาใดเนื้อหาหนึ่งก็ตามนะครับ ต่อมานะครับมหาสมุทรเขาบอกว่าเตรียมเรือคาแลกรูปแบบใหม่ไว้แล้วแต่ว่าเรือคาแลกที่มีอยู่ในปัจจุบันก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วนะก็เลยคิดว่ายังไม่ถึงเวลาออกเรือคาแลกใหม่หรอกกำลังมองหาวิธีในการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะเปิดเผยแก่ทุกท่านในเร็วๆนี้ที่สำคัญก็คือมีความล่าช้าในการอัปเดตยุคแห่งมหาสมุทร part สองนะครับสนามรบน้ำเงินที่เคยได้พูดถึงไปในครั้งก่อนๆนะนะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนทิศทางของคอนเทนต์อย่างสิ้นเชิงส่วนไอยุคแห่งมหาสมุทร part สองที่เคยวางแผนไว้เนี่ยก็จะถูกย้ายไปยังโปรเจกต์ประเทศแห่งอรุณรุ่งก่อนนะครับที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาตามที่ได้เปิดเผยใน roadmap ไปสนามรบน้ำเงินที่ว่าเนี่ยเดิมทีมันถูกออกแบบเหมือนกับสนามรบแดงอะที่มีการต่อสู้แบบทีมนะครับแต่ว่าสนามรบน้ำเงินมันจะสามารถยึดครองตำแหน่งตัวเองเพื่อป้องกันได้แบบสงครามครอบครองจากการทดสอบภายในพบว่าความคล่องแคล่วของเรือคาแรกและข้อจำกัดของระยะปืนเนี่ยอาจจะทำให้ความสนุกมันไม่ค่อยเยอะนะดังนั้นทิศทางในการพัฒนาก็เลยเปลี่ยนไปด้วยนะครับซึ่งในขณะที่ปรับปรุงการใช้งานของปืนเนี่ยก็ได้เพิ่มระบบโจรสลัดเข้ามาด้วย ระบบโจรสลัดก็คิดง่ายๆว่าเหมือนหัวแดงในทะเลนั่นแหละนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะเพิ่มการแข่งขันเข้ามาด้วยนะในคอนเทนต์เรือนะครับการเพิ่มสินค้าการค้าจำนวนจำกัดไปยังฐานทัพทะเลในมหาสมุทรส่วนประโยชน์ของการที่เป็นนักผจญภัยโจรสลัดเนี่ยคงไม่ค่อยมีมากนะครับเพราะว่าการที่สามารถก่อกวนนักผจญภัยท่านอื่นได้เนี่ยก็ถือว่าสนุกเพียงพอและสำหรับคนที่จะเป็นโจรสลัดนะครับเพราะเขาคิดว่าควรให้ความสำคัญกับนักผจญภัยที่เล่นอย่างสงบเป็นอันดับแรกก่อนเนาะ อ่ะข้ามมาแต่งเพลงเลยละกัน ก็มีหลายคนเหมือนกันที่ให้ความเห็นว่าตัวโน้ตมันชอบค้างเวลาแต่งเพลงอ่ะ ในมุมมองของผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็มองว่าคอนเทนต์แต่งเพลงไอ้ปัญหาเนี้ยเป็นสิ่งที่ขัดใจเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับในการแก้ไขก็ต้องอดใจรออีกหน่อยละกันเนาะ นอกจากนั้นแล้วก็มีการเตรียมเครื่องดนตรีระดับสูงที่จะสามารถสร้างเสียงที่คุณภาพดีกว่านี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็จะทำให้เพลิดเพลินไปกับการแสดงที่หลากหลายมากขึ้นได้พร้อมกับเสียงดนตรีที่ไพเราะกว่าเดิมด้วย ตัวละครใหม่ครับ มีแผนที่จะเพิ่มตัวละครใหม่ในหลายถิ่นกำเนิดอย่างต่อเนื่องนะครับท่ามกลางความคิดเห็นมากมายที่เสนอกันเข้ามา ตัวละครชนเผ่าแคระและพาพุตอนนี้ก็ยังให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้นะ แต่ว่าจะมีนำเสนอตัวละครใหม่แก่ทุกท่านอย่างแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนการอัปเดตในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ นะครับ ส่วนรูปนี้ เอ้ยมันคือรูปอะไร ภาพนี้เป็นคำใบ้สำหรับตัวละครใหม่ที่กำลังจะอัปเดตในปี หกสี่ ครับ น่าจะครึ่งหลังนี่แหละ แต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่สามารถแสดงให้ทุกท่านดูได้มากกว่านี้แหละ เพราะว่าตัวละครนี้ก็ระหว่างการพัฒนาอยู่เลยนะครับ จะพัฒนาตัวละครนี้ให้น่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน ก็รอดูแล้วกันนะครับ ความคิดเห็นของทุกคนก็ถือว่าสำคัญต่อการทำตัวละครใหม่มากเลย ฮัสซินเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เกิดขึ้นจากความคิดเห็นของนักผจญภัยเหมือนกันเนาะ มาเรื่องของสมบัติครับ สมบัติเนี่ยก็คือพวกเข็มทิศถาวรหรือว่ายาถาวรอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้านึกกันไม่ออกก็คือต้องฟาร์มเป็นชาติเลยกว่าจะได้ ที่คนชอบโพสต์กันในกลุ่มก็คือเป็นเดือนกว่าจะได้นะครับ คอนเซปต์ของคนที่นำระบบสมบัติเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าสมบัติเนี่ยก็ต้องล้ำค่าให้สมกับเป็นสมบัตินะครับ ก็แปลว่าคงมีในแง่ของการสุ่มเหมือนเดิมนั่นแหละ คงไม่มีอะไรที่ว่ายืนยันว่าจะได้แน่นอนนะครับ แต่เขาก็บอกว่าพยายามยกบทบาทของ อัฟ อาร์ นะ เพื่อมอบโอกาสที่ดียิ่งขึ้นให้แก่นักผจญภัยนะครับ เพิ่มคัมภีร์ดีกันเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเล็กน้อยในขณะที่ล่าสมบัติ มาถึงอุปกรณ์และการเสริมประสิทธิภาพครับ การเสริมประสิทธิภาพนั้นเราคงจะมีเพียงคำพูดที่บอกว่าอยากให้ทุกท่านสู้ๆ <laughs> กูขอร้อง สู้ๆ แต่ตอนนี้เรากำลังพิจารณาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับวิธีการเพิ่มความสะดวกสบายเกี่ยวกับการบวกของนะ ก็คืออาจจะมีกิจกรรมโรงผลิต stack เพิ่มหรือว่าผ้าคาดนาเดลนะครับสำหรับการเก็บ stack โอ้โห ก็บวกแหกกันต่อไปพูดง่ายๆนะครับ ต่อมาพาหนะนะครับ เขากำลังทดลองความคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องพาหนะอยู่ ตามแนวคิดที่นักผจญภัยได้เสนอมาอย่างหมีหิมะ หรือว่าพาหนะประเภทหมาป่ายักษ์ของโอดิลิทรา ทุกอย่างเนี่ยกำลังรวบรวมแล้วก็ทดสอบอยู่นะครับ เดี๋ยวได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งละกัน ในส่วนของม้ารุ่น สิบ นะครับ ม้าที่ระดับสูงกว่ามายา เรือบิน หรือว่าบอลลูน และยานพาหนะทางน้ำ ยังไม่มีแผนพัฒนาในครึ่งปีแรกของปี หกสี่ นะ แต่ว่ากำลังเตรียมอัปเดตดีเน่และดูมแห่งจินตนาการแทนครับก่อนอื่นเลยมาดูดีเน่ก่อนครับ กำลังพัฒนาให้สามารถวิ่งบนน้ำได้ แม้จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะให้ทุกท่านดูเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆครับ นี่ฮะ What the fuck <laughs> ม้าน้ำ ม้าวิ่งบนน้ำ ดีเน่เขาคิดว่ามันคงจะเท่มากนะครับ ถ้าดีเน่เกิดมาพร้อมกับการวิ่งบนน้ำก็เลยพัฒนาขึ้นมา แน่นอนว่าไม่ได้หมายความว่าจะสามารถวิ่งข้ามไปถึงพอร์ตแรดได้นะครับ ก็คงวางแผนไว้ว่าจะให้สามารถข้ามไปยังอีกฝั่งเท่านั้นแบบคงไม่ไกลมากแหละ มาที่เครื่องแต่งกาย ก็เกี่ยวกับเรื่อง ที เอฟ นะครับ เครื่องแต่งกายภายในงานเลี้ยงไฮเดลปี หกสาม ที่ผ่านมาที่ได้พูดไป ปัจจุบันเนี่ยกำลังผลิตชุดต่างๆตามองค์ประกอบของ ที เอฟ อยู่เลยนะครับ ชุดก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ ลองเลื่อนๆดูหน่อยละกัน นี่นะ จริงก็สวยอยู่นะ <laughs> ชายเป็นหนุ่มน้อยหมวกแดง ก็มีเครื่องแต่งกายดั้งเดิมมากมายนะครับสำหรับในปี หกสี่ ที่เขาจะเอาเข้ามากำลังพยายามอย่างหนักด้วยในการปรับปรุงขั้นตอนการทำงานเพื่อให้สามารถปล่อยชุดใหม่ๆออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ มาต่อโปรแกรมที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือว่ามาโครนั่นเอง ก็อย่างที่เรารู้กันว่าจะมี ban wave มาเรื่อยๆนะเกี่ยวกับการใช้มาโครเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรใช้นะครับ มันผิดกฎของเกมเนาะเขาชัดเจนแล้วว่าไม่อนุญาตให้ใช้นะครับ มีโปรแกรมที่ชื่อว่า Pearl Protect เนี่ยในการตรวจสอบอย่างหนักแน่นเลยนะ แล้วก็จริงจังด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าใช้เลยพวกนี้นะครับ เล่นเอง การแปลนะครับ การแปลเนื้อหาในเกม Black Desert เนี่ยมีการแปลผ่านแผนกแปลที่จัดตั้งขึ้นโดยเฉพาะเลยนะครับ มีบุคลากรของประเทศนั้นๆทำหน้าที่อยู่ ก็มุ่งเน้นที่การปรับปรุงคุณภาพโดยรวมของการแปล ไม่ว่าจะเป็นในเนื้อหาอัปเดตใหม่ หรือว่าจะเป็นเนื้อหาที่มีอยู่เดิมแล้วก็ตามนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะแปลดีขึ้นไหม ตอนนี้จริงๆมันก็พอได้แล้ว แต่ว่าเอาจริงๆก็คงมีบางส่วนที่ยังแปลผิดอยู่บ้างแหละ มาในส่วนต่อไปครับกิจกรรม หลายท่านบ่นว่ากิจกรรมเหมือนเดิมทุกครั้งเลยไม่เคยเปลี่ยนกำลังลองปรับนะ รูปแบบกิจกรรมอาจจะทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป เขาก็บอกว่าเนี่ยมีเปลี่ยนบ้างแล้วนะ อย่างฮัลโลวีนในฟลอริน หรือว่าแขกรับเชิญวันขอบคุณพระเจ้าอย่างทาคาโก้เนี่ยนะครับ ก็รอดูต่อไปละกันว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาบ้าง เขาอยากให้นักผจญภัยรู้สึกว่าครั้งนี้มันช่างแปลกใหม่แล้วก็สนุกดีแฮะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในปี หกสี่ ก็จะหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ยากเกินไป หรือว่าสนุกสนานกันได้แค่บางส่วนเข้าร่วมได้ยาก แล้วก็จะปรับทิศทางอย่างเต็มที่นะครับ ให้นักผจญภัยจำนวนมากสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ง่ายขึ้นนะ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ การสนทนาเขาเช็คสถานการณ์แล้วก็ดูความคิดเห็นของนักผจญภัยในประเทศอื่นๆอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่เอาจริงๆการสื่อสารผ่านการประกาศอัปเดตอย่างเดียวเหมือนจะยังมีข้อจำกัดอะเนาะ ตั้งแต่ปี หกสี่ เขาก็เลยบอกว่าจะเปิดช่องทางเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับไม่ใช่แค่การรับฟังความคิดเห็นของนักผจญภัยเท่านั้น แต่ยังเป็นช่องทางที่ทีมพัฒนาได้ส่งเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความคิดเห็นที่ท่านส่งเข้ามากลับไปได้ด้วย ก็คือเหมือนนักผจญภัยอ่ะส่งไปแล้วทีมพัฒนาก็ส่งกลับมาคุยกันได้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มจำนวนช่องทางในการสื่อสารมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ รวมถึงใน Global Lab เขาก็จะสร้างช่องทางการติดต่อเพื่อรับ feedback ให้เพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปเนาะ ตัวละครใหม่อันนี้ก็น่าสนใจมากทีเดียว ถ้าสังเกตในรูปผมว่าน่าจะเป็นแนว Eastern น่าจะเป็นทางตะวันออกอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยแหละนะ เราดูกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้คลิปมาช้าอย่างที่บอกว่าเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็จะมาเท่าที่มาได้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเนื้อเรื่องกำลังจะมาแล้วด้วยนะ รอติดตามกันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ใครมีอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe แล้วก็ทุกยอดวิวเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกัน และอย่าลืมติดตามกันนะ